ต่อไปนะครับเวลาเราไปพบกับใครเนี่ยนะครับในสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเราสามารถเข้าใจประวัติเขาได้แค่ไหน หมายถึงว่าเราได้เตรียมตัวที่จะพูดคุยอันนี้เป็นอาจารย์ นะฮะ ที่สอนโหราศาสตร์ของผมนะฮะอันนี้ขอยกตัวอย่างไปเลยอาจารย์ธนากรสินเกษมเป็นนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะครับอาจารย์เขางงมากเฮ้ยผมเขียนอะไรเนี่ย นะฮะเป็นอะไรมากผมก็บอก เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอาจารย์อยากทราบประวัติของอาจารย์นะครับมันอยู่ในนี้แผ่นเดียว พอเล่าไปอาจารย์ครับขอโทษนะครับอาจารย์เนี่ย สอนเกี่ยวกับวิชาอะไรคัมภีร์มหาสัตตเลขเลข7ตัวนะครับมีคติว่า prove all things นะ hold fast that which is good นะ ศึกษาทุกอย่างเลยเราเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาอาจารย์นะครับขอโทษนะครับศึกษาที่ไหนจบที่ไหนจบธรรมศาสตร์นะฮะภาควิชาอะไร เรียนที่ไหนศึกษาตรงไหนเป็นดีเทลของมันลึกๆลงไปอาจารย์เห็นงงบอกอู้ เฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไร นะเขาถาม นะตรงนี้นะฮะเป็นส่วนที่แบบว่ามันแปลกด้วย อะไรที่มันได้แปลกๆเนี่ยแล้วเราทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะฮะคือ มันท้าทายดี
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คงเป็นคำตอบสำหรับผู้ที่ยังสงสัยนะคะว่า Mind Map จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่าค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการนะคะ คุณดุรงค์ฤทธิ์ สุดสงวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และเราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ